สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องชาวสวนคนสวยค่ะ หน้าตาของเราก็จะคุ้นเคยกันดีนะคะ ก็เป็นช่องของไอวี่เองนะคะ ช่องนี้นะคะไอวี่ก็ปรับเปลี่ยนช่องใหม่นะคะ เป็นการทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องสวนเลยนะคะ โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงบ้างในบางครั้งนะคะ เพราะว่าไอวี่เนี่ยคิดว่า ควรจะเปลี่ยนคอนเทนต์นะคะ ก็เลย มาเปลี่ยนชื่อช่องแล้วก็ปรับปรุงช่องใหม่นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ ยังเป็นกำลังใจให้ไอวี่นะคะ ยังเป็น เอฟ ซี ไอวี่อยู่นะคะ ก็ขอให้มา ให้กำลังใจไอวี่ที่ช่องนี้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวก็เปิดคลิปแรกนะคะไอวี่ก็จะทำเป็นคลิปนี้ค่ะ เปลี่ยนกระถางนะคะ กวักมรกตนะคะ ใบดำจ้าทุกคน อย่าลืมนะคะ ชื่อช่อง ชาวสวนคนสวยจ้าทุกคน อย่าลืมนะคะ ไอวี่ยังลืมเลยอะไอวี่ยังลืม <laughs> ว่าชื่อช่องชื่ออะไร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง <laughs> ช่องอะไรเอ่ย ช่องอะไรนะ ช่องอะไร ชาวสวนคนสวยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา เปลี่ยนกระถางนะคะ กวักมรกตนะคะ ใบดำนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถางกันทุกคน เราก็จะต้องมีอุปกรณ์นะคะ ก็คือกระถาง ใบใหม่นะคะ กระถางอันนี้นะคะ เราจะ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ว่า จะต้องให้ใหญ่กว่าไซส์เดิมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่ ต้นไม้เขาโตนะคะ จะได้ ไม่เบียดรากกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นดินค่ะ ดินปลูกนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็น ดินร่วนนะคะ ผสมกับ กาบมะพร้าวสับนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำหินนะคะที่อยู่บน ด้านบนของต้นไม้อันเก่านะคะ ออกก่อนนะคะ ทีนี้เนี่ยแล้วเราก็ต้องใช้นะคะ เป็นตัว ช้อนนะคะ บางคนก็เรียกช้อนนะคะ ช้อนพรวนนะคะ เสียมอะไรอย่างนี้นะคะ ออกมาก่อนนะคะ จะดูนี่นะดูรากเขานะคะ ทุกคนรากแบบนี้เลยค่ะ รากแบบนี้เลยนะคะ อุ๊ย อุ๊ย เราเจอค่ะ เราเจอ เราเจอนะคะ อุ๊ย เราเจอหัวโขดค่ะ อุ้ยถ้าเราเจอหัวโขดแล้ว แบบนี้เราต้องโชว์โขดแล้วค่ะทุกคน โอ้ซึ่งเราไม่รู้เลยนะคะเนี่ยว่ามีโขดอยู่นะคะ ว้าวสวยด้วย อัศจรรย์มากเลย เดี๋ยวเราจะต้องปลูกแบบโชว์โขดแล้วทุกคน ว้าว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  โอเคโอเค ดูดูทุกคนดู ไอวี่ก็รู้พร้อมเพื่อนๆนะคะเนี่ย ว่ามีโขดนะคะนี่ ว้าว อย่างนี้ต้องโชว์โขดแล้วทุกคน นี่ดูดูดู ดูดูของดีของดีเป็นลูกแก้วเลย ไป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  เดี๋ยวเอาดินออกให้หมดก่อนดู อุ้ยอุ้ยได้ต้องหลายโขดแน่ นี่นะคะ ได้โขดเยอะเลยทุกคน โอเคนะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ ถ้าเราได้โขดแบบนี้เราต้องเอาไปล้างน้ำก่อนค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นโขดไหมคะ ว้าว กากมะพร้าวสับนะคะ ที่เราเอาออกจาก กระถางเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ใส่เข้าไปในกระถางลูกใหม่ได้เลย นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอา ดินนะคะ ใส่ลงไป นี่ ใส่ลงไปให้เต็ม ก็ไปคลุกในกระถางนี่แหละ เอากากมะพร้าวกับดินเนี่ยนะคะ คลุกกันเข้าไปในนี้เลย โอ้ ดีจังเลยอ่ะ นี่ เห็นไหมโขดสวยๆเลยเพื่อนๆ ดูสิ โอ้ยดีใจมากเลยนะเนี่ย นะคะ ทำหลุมตรงกลางก่อนเนอะ ให้แบบรากเขาเข้าไปได้ เพราะเราจะโชว์โขดเนอะ วันนี้เราจะได้โชว์โขดเลยทุกคน ก็เอาดินใส่เพิ่มไป ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นไม้โขด แสดงว่าที่ร้านเนี่ย ที่ตอนที่เราไปซื้อมาตอนนั้นน่ะนะ เขาคงจะใช้ ใบนะคะ เพาะชำเอาไว้นะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะโชว์หัวโขดกันทุกคน เพราะฉะนั้น หลังจากนี้นะ เดี๋ยวเราก็ ใส่ดินนะคะ กลบไปให้ทั่วก่อน แล้วก็มีหินมานะคะ หินมาสักครู่นี้นะ มันน่าจะไม่พอ แล้วก็ใส่เข้าไป ก่อนชั่วคราวนะคะ ใส่แค่รอบๆเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันค่ะ นี่นะคะ แค่นี้เองนะคะ เปลี่ยนกระถางใหม่ให้เขานะคะ ย้ายบ้านให้เขาเนอะ มาเลยจ้า ทำการเปิดสายยาง รดน้ำลงไปเลย นี่นะ ก็ โชว์โขดแล้ว นี่นี่โชว์โขดสวยๆ นี่นะคะดูนะคะเพื่อนๆ ก็โขดสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ว้าวสุดยอดมากเลยนะคะ กวักมรกตนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ ทุกคน เขาเชื่อกันว่านะคะ ถ้าเกิดบ้านใครนะคะ ปลูกแล้วมีใบนะคะ มีต้นนะคะ แตกออกมาเยอะๆนะคะ ก็จะหมายถึง กวักเงินกวักทองนะคะ โชคลาภวาสนาการงานการเงินความสำเร็จจ้า นี่นะคะเราก็เปลี่ยนกระถางเรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปวิดีโอของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ชาวสวนคนสวยค่ะจำให้ได้นะคะ ชื่อช่องนะคะ ชาวสวนคนสวยจ้าทุกคน โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่า แค่จะเปลี่ยนกระถางแต่ดันมาเจอโขด สุดยอดเลย